คนโปรดฟังทางนี้พวกเรามีของดีมานำเสนอสารสกัดธรรมชาติค้นเจอไม่ต้องรอเกอรีบตัดสินใจ พลัดร้อยคือชื่อในฝันสาร
ไอ้ เนี่ยพี่หลัง ถ้าเรามองจากตรงนี้ไปนะฮะ คือจะเห็นแบบเมื่อกี้นี่รวงมันก้มมาทางนี้เนาะ
ครับ
พอพอมองสาดไปทางนี้นะฮะเนี่ยฮะถ้ามองสาดไปทางนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหรวงนี่แน่นมาเลยนะแน่นมาเลยจริงๆนะฮะนี่นี่อย่างหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับก็คืออ่าเมื่อกี้นี้ที่บอกไว้ว่าเม็ดเต่งคือมาดูริมถนนกันให้ชัดๆเลย จะเห็นได้อย่างไรนะฮะดูจากสังเกตดูจากตัวเม็ด เมื่อกี้ที่พี่หลังบอกว่ารวงเล็กรวงน้อยเนี่ยมันออกหมดเลย
ครับผม
เนี่ยฮะนี่คือเราเห็นกันนี่คือจริงๆแล้วเนี่ย อ่าดินเนี่ยมันดินข้างถนนด้วยนะพี่หลัง นะฮะเนี่ยอยู่ริมถนนเลยทั้งๆที่แบบไม่น่าจะโอเคแต่ดูสังเกตดูนะฮะดูรวงนะท่านผู้ชมครับพี่หลังบอกว่าต้องไปดูข้างขวด รวงรวงคล้ายๆข้างขวดของพัดร้อยเราเลยว่างั้น อย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะเม็ดเต่งดีมากอันนี้คือไม่ได้ฉีดเร่งเต่งไม่ได้ฉีดเลยเลยนะพี่หลังนะ
ไม่เลยครับ
อือและอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมฮะสังเกตได้ไหมฮะว่า ดูการแตกกอนะฮะข้างในเนี่ยมองเข้าไปเนี่ยแน่นตึบเลยและอย่างหนึ่งนะฮะเนี่ยฮะรวงเล็กรวงน้อยจริงๆฮะเริ่มออกมาแล้วเนี่ยครับเนี่ยมีทุกรวงมีทุกต้นฮะเนี่ยหมดเลยครับเนี่ยเนี่ยฮะทุกต้นมีหมดเลยนะพี่หลังเนาะ นะฮะเนี่ยฮะ และสิ่งที่ได้มาอย่างหนึ่งเมื่อกี้นี้นะฮะที่ผมถามพี่หลังเพราะว่าจริงๆแล้วอยากให้พี่หลังเป็นคนเล่าแต่อาจจะลืมไปนิดนึงก็คือเห็นบอกว่าได้จากดิน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ดินนี้ได้ยังไงมาบ้างฮะพี่หลังฮะ ที่อยู่ด้านล่าง ดินมันเป็นฮะดินมันฟูขึ้นเหรอฮะหรือยังไง
ครับครับดินฟูขึ้น
อื มนะฮะ
ที่ตอนข้าวเล็กๆมันต้องลงถึงพื้นแน่ตอนข้าวสิ
ฮะฮะ อืม
ประมาณแค่นี้ข้าวประมาณแค่นี้ครับ
ฮะ ฮะ
ถ้าที่มันต้องลงพื้นแน่
คือประมาณสักข้าวได้ประมาณสักสิบสิบห้าวันเมื่อกี้สิบแปดวันเมื่อกี้เนี่ยนะฉีดครั้งที่หนึ่งไปนะ
ครับครับ ครับ
คือสังเกตได้อย่างหนึ่งคือดินดินมันฟูขึ้นเหรอฮะพี่
ครับครับ
อือหือ
ดินฟูขึ้น
คือนี่คือการจากการใช้พัดร้อยนะท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกไว้ว่าคุณสมบัติเด่นของพัดร้อยไปขยายรากไปขยายเซลล์ท่อน้ำท่ออาหารหลังจากนั้นคือทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยทำให้ดินฟูดินดีด้วยอันนี้ได้มาอย่างชัดเจนเลย
ครับผม
ที่พี่หลังได้มานะฮะ
ครับ
โอ้ผมผมแทบไม่ต้องอธิบายเลยท่านผู้ชมครับคือสังเกตได้อย่างหนึ่งคือ คือแปลงพัดร้อยทุกแปลงนะฮะท่านผู้ชมครับเป็นธรรมชาติที่สุดคือ รวงเนี่ยจะเหนือใบจริงๆเลย
ครับ
รวงจะเหนือใบและที่สำคัญที่สุดคือใบยังเขียวเลยและใบน้อยมาก
ครับ
<laughs> อีกกี่วันเก็บฮะเนี่ยพี่พี่หลัง
วันที่ยี่สิบห้านี่ก็เก็บ
ยี่ห้านี่ก็เก็บแล้วนะฮะมีคุณผู้ชมหลายท่านนะฮะที่โทรศัพท์มายังรายการของเราแฟนๆรายการนะฮะบอกว่าเมื่อบอกสถานที่เสร็จแล้วช่วยบอกวันเวลานิดนึงนะฮะจริงๆแล้วที่เรามาถ่ายทำกันตรงนี้นะท่านผู้ชมครับเอาว่าไม่ต้องยกเมฆกันเลยนะฮะก็คือว่าวันนี้เนี่ยที่เรามาถ่ายทำกันเนี่ยคือเดือนตุลาคม
ครับ
นะประมาณกลางกลางเดือนนะฮะกลางกลางเดือนคือวันนี้วันที่สิบสี่ สิบห้าละนะสิบ สิบห้า
สิบหกครับวันนี้
เอาสิบหกแล้วหวยออกวันนี้
ครับ
ซื้อป่ะ
<laughs> ถือ
หัวเราะ ซื้อด้วยนะนะนี่รับผิดชอบเลยนะทีนี้นะก็คือจริงๆแล้ววันที่สิบหกที่เรามาถ่ายทำกันนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็เห็นภาพอย่างชัดเจนเลยตรงนี้คือวันนี้ผมแทบจะไม่ต้องอยากอธิบายอะไรมากมายสิ่งที่ได้มาจากตรงนี้เนี่ยนะฮะคือ มีความสุขไหม
สุดยอดครับ
ผมไม่ยกอธิบายอะไรคุณผู้ชมคือเห็นอย่างนี้มีความรู้สึกว่าแววตาทุกอย่างของพี่หลังเนี่ยคือสุดยอดเลยถามนิดนึงกลุ่มผลิตภัณฑ์แบบนี้เหมือนพัดร้อยเงี้ยคืออาหารเสริมพืชอย่างเงี้ยพี่หลังทำอะไรมาบ้างเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้าที่ปลูกข้าวอะ
ไม่เคย ก็เมื่อเมื่อก่อนเคยทำอ้อยครับ
ทำอ้อย เออทำอ้อยคือถามนิดนึงว่าเคยใช้เคยใช้ผลิตภัณฑ์เหมือนคล้ายๆพัดร้อยอย่างเงี้ยเคยใช้บ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยเหรอเมื่อก่อนใช้อะไรอะเมื่อก่อนเวลาสมมติปลูกอ้อยอย่างเงี้ยใช้อะไรใช้ปุ๋ยอย่างเดียวเหรอ
พูดอย่างเดียวครับไม่เคยไม่
เหรอไม่ไม่เคยฉีดทางใบเลย
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
เหรอ ไม่เคยครั้งนี้ครั้งแรกในชีวิต
ครับ
ที่ใช้ทางใบ
ครับ
แล้วพอเอิร์ธเจอพัดร้อย
ครับ
ที่พี่ภาพรเขาแนะนำ
ครับ
เหรอฮะ อือเชื่อเลยหรือเปล่า
เชื่อครับ
เหรอทีนี้ทำไมผมถามย้อนกลับนิดนึงทำไมถึงไม่ใช้กลุ่มอาหารเสริมทางใบอ่ะเพราะอะไรฮะ เมื่อก่อนอ่ะผู้ที่ปลูกอ้อยอยู่อ่ะ เพราะอะไรคิดว่า
ก็ ยังไม่รู้จักยาตัวไหนเลย
ยังยังไม่รู้จักยาตัวไหนเลย
ครับ
อู้เป็นความรู้ใหม่นะท่านผู้ชมก็คือไม่รู้จักอะไรมาก่อนเลยเหรอฮะ
ครับ
หรือว่ารู้แต่ว่าไม่อยากใช้เพราะว่าน่าจะใช้ทางดินอย่างเดียว
ครับ
ประมาณนั้นหรือเปล่า
ครับ
คิดว่าอาหารเนี่ยมันคงจะได้มาจากทางรากอย่างเดียวประมาณนั้น
ครับครับ
ใช่ไหมผมเชื่ออย่างหนึ่งนะคือคือน่าจะคิดแนวอย่างนั้นนะฮะท่านผู้ชมครับคิดเหมือนผมสมัยก่อนที่ไม่ได้เรียนแล้วคิดสมัยเหมือนคุณพ่อคุณตาคุณยายคิดว่ารากอย่างเดียวเลยนะฮะซึ่งทางใบเนี่ยน้อยมากว่าอย่างนั้นนะฮะแต่พอมาใช้ตัวนี้ทางใบ
ครับ
รู้สึกประทับใจเลย
ถูกใจครับ
สุดยอดหรือเปล่า
สุดยอดครับ
กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
<laughs> นะฮะไม่ได้บังคับให้พูดนะพี่พี่หลังนะ
ครับครับ
อือหือนะฮะเนี่ย
ให้ดูให้ดูเอาเองนะครับไม่ได้โม้ครับ
คืออุ้ย ดูคุณผู้ชมเนี่ยดูขนผมลุกอีกแล้วว่ะ มันรู้สึกมันลุกจริงๆอะจะลุกมาทำไมเนี่ยเยอะแยะเหลือเกิน คือที่พี่หลังพูดคุณผู้ชมก็ผมมีความรู้สึกว่า ลึกๆผมนะผมผมดีใจดีใจตรงนี้ว่า เกษตรกรไทยอ่ะถ้าเป็นเหมือนพี่หลังแล้วได้เหมือนพี่หลังเนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าเกษตรกรทุกคนมีความสุข
ครับ
ถูกไหมพี่หลัง
ครับ
มีความสุข หนึ่ง ประหยัดต้นทุน
แน่นอนครับ
แน่นอนเลยนี่ได้ไปทั้งหมดสี่ไร่ได้ทั้งหมดสี่ตันครึ่ง ตกไร่ละตันกว่าๆเลย ไร่ละเกวียนกว่าๆท่านผู้ชมฮะ
งวดนี้นะคงจะได้
โอ้ แทบไม่ต้องมานั่งนับกันนะฮะคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วกันนะฮะดูจากตรงนี้ขนาดปีที่แล้วเนี่ยเห็นบอกว่าที่ใช้พัดร้อยไปยังไม่ขนาดนี้เลย
ครับ
ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้านะฮะผมไม่ต่ำกว่าหลักห้านะฮะที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวยังไงผมจะโทรมาถามพี่หลังอีกทีหนึ่ง
ครับผม
นะฮะเนี่ยฮะดูชัดๆเลยว่าริมถนนเนี่ยฮะนะฮะคุณผู้ชมฮะมี ชาวบ้านนะฮะเดินทางมาอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยฮะคือเห็นได้ชัดเลยนะครับเนี่ยครับโอ้โหผ่านไปผ่านมาเลยนะฮะอ่านี่ นะครับ เนี่ยริมถนนจริงๆ แล้วคนผ่านไปผ่านมานี่โอ้โหอลังการเลย
โถตอบ
ทีนี้
ตอบไม่ไหวเลยครับ
เห็นบอกว่าทีเนี้ยพัดร้อยที่เนี้ยเริ่มรู้จักกันมากขึ้น
ครับ
จากไหนฮะ จากที่ไหนจากที่นี่หรือเปล่า
ทั้งคนผ่านทั้งคนแถวนี้แหละครับ
คือจุดกำเนิดคือเห็นตรงนี้เลย
ครับผม
ถามเลยใช้อะไร
ครับเจ้าเจ้าแรก
เจ้าแรก
ครับ
อือหือ
เจ้าข้างในนั้นก็ตั้งไปแล้วสองขวด
ข้างในไหนข้างในโน้นใช่ไหมฮะ
เอาไปใช้แล้วที่นกบินอยู่น่ะ
อ๋อ
ดูเข้าขี้ปี้เลยปะ
เขียวปีเลยใช่ไหมพัดร้อยป่ะ
ครับผม
พัดร้อยเหมือนกันเริ่มแล้วฮะท่านผู้ชมครับ
นี่ อันนี้ก็สร้างแล้ว
อันนี้สั่งแล้วใช้ยังฮะเนี่ยแปลงนี้
ว่าจะมาตั้งวางคานมันยังไม่เห็นมายังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเลยใช่ไหมนี่ยังไม่ทันได้ใช้นะ
ยังครับ
ยังนะยังนะเออก็ถือว่าเขียวดีนะอันนี้นะนะฮะแต่เขียวนวลแต่เขียวอย่างหนึ่งคือสังเกตว่าเขียวอย่างหนึ่งคือเขียวยังไม่ตั้ง
ที่ก็ที่ก็ว่าง ครับ
ใบยังอ่อน
ครับ
สังเกตดูเนาะแต่ว่าพอใช้พัดร้อยไปเนี่ยใบใบจะไม่ใช่อย่างนี้นะ
มันจะมันจะออกเขี้ยวนวลๆน่ะ
จะชี้หน้าเราเลยนะ อ่าจะเขียวนวล
มองไปอ่ะ ล่างใบนวล
นวลเป๊ะเลยนะอือหือนะฮะโอ้เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับผมก็ไม่อยากให้เวลาหมดเพราะว่าจริงๆแล้วไม่อยากจะพูดอะไรมากเลยอะคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยผมผมอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพ
ครับ
คือเห็นภาพแบบ เฮ้ยนะมีความรู้สึกว่า
ครับอันนี้ของจริงครับไม่ของหลอกลวงครับ
ผม ผมยิงคำถามไม่ถูกจริงๆกับพี่หลังของเราเพราะว่า เราดีใจไปด้วยฮะท่านผู้ชมครับสิ่งที่ได้มาอย่างน้อยคือไร่ละตันและปุ๋ยใส่ไปทั้งหมดแค่สามกระสอบ ต่อครั้งในการทำตรงนี้นะฮะแล้วแปลงนี้คือเป็นไร่อ้อยเก่าด้วย
ครับ ครับ
นะฮะเอาละเนี่ยฮะครบถ้วนเลยพี่หลังครับ สุดท้ายแหมเวลาหมดละ อยากให้พี่หลังสื่อสารถึงเกษตรกรหน่อย คนที่บอกว่าดูแล้วดูอีกดูแล้วยังไม่กล้าสั่งเลยในรายการโทรทัศน์วิทยุด้วยเพราะเสียงเสียงของพี่หลังเนี่ยจะไปออกวิทยุด้วย
ครับ
อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังบ้างที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช้พัดร้อยอ่ะบอกได้เลย เขิน <laughs> นะธรรมชาตินะคุณผู้ชมผมต้องอยู่ใกล้ๆพี่หลังก่อนนะฮะนี่คือธรรมชาติจริงๆเขินป่ะ
เคยครับ
เขินเนาะนะฮะใจเย็นๆพี่นะฮะเดี๋ยวผม มีซองหลังกล้องให้เอาป่ะ
ครับ
<laughs> เหมือนจ้างกันเลยนะคุณผู้ชมว่านี่ธรรมชาติที่สุดนะผมพยายามจะเอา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 พี่หลังอยู่ให้ได้นะฮะคือผมเชื่อว่าตื่นเต้นพี่หลังอยากจะสื่อสารอะไรบ้างเอาอย่างนี้ละกันบอกง่ายๆเลยก็คืออยากอยากจะบอกอะไรเกษตรกรบ้างอืม
ก็ อยากจะแนะนำมาให้ใช้
อืม
เอ่อพัดร้อยตัวนี้แหละครับ
อืมฮึ ดีจริงๆ
ครับ
อืม
แน่นอนที่สุด
อืม จากใจ
จะครับ
นะฮะต้องชงนะคุณผู้ชมต้องชงเดี๋ยวชงแล้วดื่มเองเลยนะฮะเอาละวันนี้ขอบคุณพี่หลังมากนะฮะที่ร่วมรายการกับเราถึงแม้จะพูดน้อยหน่อยผมเชื่อว่าน้อยจริงๆนะฮะแต่ว่าคือเหนือสิ่งอื่นใดคือที่เห็นภาพมานะคุณผู้ชมครับเราสองคนจะยืนอยู่ตรงนี้ผมมาจากกรุงเทพผมมาจากบริษัทพี่หลังเป็นเจ้าของแปลงนี้จริงๆแล้วผมเดินทางมาที่นี่สิ่งที่เราสองคนมาเจอกันวันนี้พี่หลังกับผมเคยเจอกันมาก่อนไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอเพิ่งมาเจอกันเมื่อกี้
ครับ
ใช่ไหมฮะจู่ๆก็ถามกันเลย
ครั้งแรกครับ ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วเจ้าของแปลงเกษตรแปลงนี้จริงๆผมสองคนจะพูดยังไงก็ได้ท่านผู้ชมฮะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือ พืช
ครับ
เขาพูดไม่ได้
ครับ
ถูกไหม
ครับ
แล้วเห็นได้ชัดเลยโอ้โหครบถ้วนวันนี้ขอบคุณพี่หลังครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับนาข้าวแปลงนี้โอ้โหสุดยอดอลังการใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับนั่นแหละครับผลพวงจากการใช้ผลิตภัณฑ์พลัดร้อยของเราถ้าอยากได้ข้าวงามขนาดนี้แล้วเราก็โอ้โหคุณผู้ชมรับบอกเลยว่ารับรองครับท่านจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนถ้าหากว่าใช้ผลิตภัณฑ์สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัดร้อยของเราฮะท่านผู้ชมครับเอาละเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะแล้วอย่าลืมนะครับติดตามรับชมรายการของเราย้อนหลังได้ด้วยที่แฟนเพจที่ขึ้นอยู่ด้านล่างของคุณผู้ชมอยู่ณปัจจุบันนี้ส่วนร้านค้าร้านขายนะฮะที่มีตัววิ่งอยู่ด้านล่างนี้นั่นก็คือจุดจำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อยของเราเวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับเจอเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมภาสกรล่ำลาไปแล้วสวัสดีครับ มาถึงแล้วมาถึงแล้วสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซน ผลิตภัณฑ์ดีๆจากพลัดร้อยสารสกัดธรรมชาติบวกเคมีสังเคราะห์หยุดหญ้าในไร่นาของท่านประเภทดูดซึมอายุวัชพืชไม่เกินสามสิบวันให้ใช้ประมาณเจ็ดสิบซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรถ้าหากวัชพืชเกินกว่าหนึ่งเดือนให้ใช้ปริมาณหนึ่งร้อยซีซีผสมน้ำยี่สิบลิตรสารอินทรีย์หยุดวัชพืชทูกรีนโซนเมื่อใช้แล้วจะมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและเป็นมิตรกับผืนดินเมื่อใช้ทูกรีนโซนแล้วดินจะไม่แข็งเป็นด่านดินจะฟูไม่มีสารตกค้างปลอดภัยต่อเกษตรกรหาซื้อทูกรีนโซนได้แล้ววันนี้ตามร้านค้าเคมีเกษตรที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์พลัดร้อย
สารสกัดธรรมชาติอินทรีย์ลัดร้อย สูตรคูณสองซุปเปอร์โก จากเดิมผสมสมุนไพรเก้าชนิด สูตรซุปเปอร์โกวางขายแล้วผสมสมุนไพรตัวที่สิบรวมเป็นสมุนไพรสิบชนิดใช้ได้กับพืชทุกชนิดเช่นพืชไร่นาข้าวข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลังไร่งาไร่ถั่วพืชสวนผลไม้ทุกชนิดเช่นส้ม ทุเรียนเงาะลองกองลังสาดละมุดมังคุดลำไยยางพาราปาล์มไม้ดอกไม้ประดับพืชผักทุกชนิดสนใจติดต่อร้านค้าเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
สนใจโทร ศูนย์สอง เก้าสี่แปด ห้าสามศูนย์สาม